กาเหว่า พระมเหสีของ องค์วัฒนา
ใจเย็นๆกันนะคะพี่น้องอย่าเพิ่งแตกตื่นเดี๋ยวแผนการรั่วหมด นี่วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิด เสียดายกะว่าจะเลี้ยงโต๊ะจีนโทรไม่ทัน
ขอเดชะองค์หญิง
ตายแล
ก็กระหม่อมขุนหาญนครขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะเห็นองค์หญิงให้ทหารไปตามว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระองค์ท่าน
้ว
แต่ว่าทำไมแขกเรือมีแต่ก็กระหม่อมเพียงคนเดียวล่ะพระเจ้าค่ะ
ฉันคิดว่าเธอจะไม่มาแล้วนะเนี่ยเพราะฉันเห็นเธอนะไม่ค่อยชอบฉันเลยนี่ต่อไปนี้นะเราเป็นมิตรกันได้ไหมถ้าหากว่าฉันเนี่ยไม่มีไมตรีกับเธอฉันไม่ส่งการ์ดเชิญหรอกเธอน่ะมาช้าไปฉันนึกว่าเธอจะไม่มาแล้วรู้สึกน้อยอกน้อยใจนิดนึงแต่มาแล้วก็ไม่เป็นไรเธอมาช้าเขากลับกันไปหมดแล้ว
กลับกันไปหมดแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นพระองค์ท่านเป็นหญิงกระหม่อมเป็นชายอยู่ลำพังเพียงสองเดี๋ยวคนอื่นจะติฉินนินทาให้พระองค์เสื่อมเสียพระเกียรติได้กระหม่อมทูลลาก่อนพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวตายแล้วในเมื่อก็มาแล้วนะขุนหาญนครอุ้ยเปิดประตูไว้ใครก็จะคิดอย่างนั้นแล้วไม่มีทางหรอกนี่ฉันเองเนี่ยก็อยากที่จะผูกไมตรีกับเธอเธอมาช้าก็ไม่เป็นไรเรานั่งคุยกันก็ได้ฉันเองตั้งใจที่จะเลี้ยงปาร์ตี้ กับเธอนิดนึงยังไงก็แล้วแต่นะเธอกับฉันเนี่ยนะต่อไปนี้นะถ้าหากว่าเราดีต่อกันก็อย่าถืออย่าสากันนะฉันคงอยู่ที่นี่อีกนานแก้วนี้สำหรับมิตรภาพเราสองคน
ขอเดชะกระหม่อมไม่ได้รังเกียจแต่นี่เป็นเวลางานถ้าพระองค์ท่านวัฒนารู้เข้าว่ากระหม่อมดื่มสุราจะมีโทษเอาได้นะพระเจ้าค่ะ
โอ้ยอย่าคิดอย่างนั้นสิก็บอกแล้วประตูเปิดไว้เราบริสุทธิ์ใจใครจะผ่านไปผ่านมาเห็นก็จะไปคิดอย่างนั้นล่ะ
และที่สำคัญกระหม่อมเองก็ไม่ค่อยถนัดไอ้เรื่องสุรายาเมา กระหม่อมไม่ดื่มไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
แสดงว่าเธอไม่ให้เกียรติฉันใช่ไหมฉันเป็นถึงมเหสีเลยนะแค่นี้เธอก็รังเกียจฉันเหรอ ดูสิ
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ไม่เคยจะเล่นเหล้าให้ใครอันนี้เป็นครั้งแรกเธอปฏิเสธเสียใจน้อยใจ
ขอเดชะ ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมดื่มเพียงแก้วเดียวเท่านั้นนะพระเจ้าค่ะ
แก้วเดียวนิดเดียวเองนะอันนี้เหล้าดีนะกินรับประกันเลยว่าไม่เมาขอบใจนะที่อุตส่าห์มา เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงจ้า
ลำจันทร์
มันแบบ
มันช่างแรงเหลือเกินนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ยอันนี้เบสิกเบาๆเบาๆนี่เขาก็กินกันอย่างนั้นแหละ
พระองค์ท่าน กระหม่อมขอตัวก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
จะไปแล้วเหรอแป๊บหนึ่งสิเธอยังไม่ได้อวยพรวันเกิดให้ฉันเลยนะอวยพรวันเกิดเห็นไหมเนี่ยคนอื่นเขาเซ็นกันหมดแล้วเหลือเธอคนเดียวฉันจะได้เอาไว้ดูตอนเหงาจะได้เป็นที่ระลึกอย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนนี่เซ็นตรงนี้นะเซ็นตรงนี้นี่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 
พระเจ้าค่ะ นี่คือการลงนามถวายพระพรใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่อวยพรวันเกิดเซ็นชื่ออย่างเดียวไม่ต้องเขียนอะไรเลย
ก็ได้พระเจ้าค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตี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 เลยเซ็นเซ็นเลยตี โอ้ยโล่งขอบคุณมากๆนะคุณมหานคร
กระหม่อมทูลลานะพระเจ้าค่ะ
ไปพักผ่อนเถอะนะไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันหน้าท้องพระโรงนะขอบใจนะอุตส่าห์มา โอ้ยตายแล้ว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 เป็น